ให้ปุ๋ยเดือนละสามครั้งถือว่าเป็นการให้อาหารที่มากกว่าความต้องการของต้นยางหรือไม่ครับคุณพี่รุ่งนคร ครับพัฒนาไทยสงฆ์ถามเข้ามานะครับ ให้เดือนละสามครั้งนะครับถือว่าเป็นการให้มากไหมนะครับคือนะครับอ่ามันอยู่ที่ว่าปริมาณธาตุอาหารที่เราให้นะครับมันมีปริมาณ เอ็น พี เค เท่าไหร่นะครับมีธาตุรองธาตุเสริมเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นการให้ปุ๋ยน้ำนะครับให้เดือนละสามครั้งนะครับถือว่าเป็นการให้ที่พอดีพอเหมาะกับต้นยางพาราครับและเป็นการให้แบบสมบูรณ์ด้วยครับถ้าให้ครบหลักรองเสริมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการให้ปุ๋ยนะครับ ถ้าเราให้เดือนละสามครั้งนะครับจะต้องเป็นปุ๋ยน้ำนะครับอ่าถ้าเราให้เดือนละสามครั้งได้นะครับต้นยางนะครับจะมีความอุดมสมบูรณ์ถ้าเขาพูดได้นะครับถ้าเขาอ่าสามารถบอกให้เราได้นะครับเขาก็จะ ดีใจนะครับเต้นลำเต้นแรงเต้นกาเหมือนอย่างที่อยู่ในรูปอยู่ข้างหลังนี้เลยนะครับถ้าเขาได้กินเดือนละสามครั้งสามครั้งนะครับเขาเขาจะไม่เป็นโรคขาดธาตุอาหารนะครับเขาจะไม่เป็นโรคพร่องสารอาหารเขาจะมีความสุขครับแล้วเวลาเขาผลิตน้ำยางเขาก็จะผลิตให้เราแบบอ่าแบบมีความสุขเหมือนกับรูปที่เขาเต้นอยู่ข้างหลังนี่นะครับม่วนซื่นโฮเซลนะครับเขาได้กินอาหารอุดมสมบูรณ์ครับสามครั้งนะครับฉีดเดือนละสามครั้งนะครับไม่ถือว่าเป็นการให้ที่มากไปนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขม่วนซื่นโฮเซลกับสงกรานต์ปีนี้นะครับ